เดี๋ยววันนี้เราทั้ง 4 คนนะครับ จะพาไปดูรถกระบะ Isuzu D-Max 1.9 Toyota Revo ที่เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ วันนี้
รถก็ใหม่เยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันรถเข้าใหม่ทั้งนั้นเลยครับวันนี้ไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ วันนี้ไฮไลท์ของเรานะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นที่นี่นะครับ เจ้า Isuzu D-Max นะครับ 1.9 นะครับ ปี 2019 จด 2020 นะครับ น้องๆป้ายแดงเลยครับคันนี้นะครับ คัน เดี๋ยวเราเกริ่นเราพาดูก่อนตัวนี้ ให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.9 DDI นะครับ ตัวนี้ ปี 2019 จด 2020 นะครับ คันนี้นะครับ ราคาเราขายนะครับ 579 นะครับ คันนี้ 579 ประหยัดกว่าป้ายแดง 300,000 ตรงนี้ ประหยัดกว่าป้ายแดง 300,000 นะครับ เราดูภายในเลยนะครับ แผนดูภายในเลยครับผม ดูเบาะครับเบาะไปภายในเป็นสีดำกำมะหยี่นะครับ ตัวนี้ พวงมาลัย
สีดำค่ะ
ฮะใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ จะเป็น6 สปีดนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาง่ายว่า ตอนนี้ลูกค้าที่หารถ Isuzu D-Max นะครับปีใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องไปออกมือหนึ่งก็ได้นะครับ มาออกมือสองครับ มือสองนี่ วิ่ง โคตรน้อยเลยครับเอาง่ายๆเราบอกเลยมือหนึ่งกับมือสองไม่แตกต่างครับ เพียงแต่ว่าการใช้งานเราไม่ได้ครอบครองเป็นมือแรกนะครับ แต่คุณได้คันนี้ไปก็เหมือนกับคุณซื้อรถมือหนึ่งอะครับ ตัวนี้ ประหยัดอีก ต่างหาก ครับผมตัวเตี้ยไปแล้วเราไปดูตัวสูงครับเป็น 1.9 Highlander นะครับ ตัวนี้ รู้สึกจะเป็นตัว L หรือตัว D ตัวนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Highlander นะครับ มันจะมีตัว Z อีก Z ตัวนี้เป็นตัว X Series นะครับ เป็น X Series นะครับ ตัวนี้ X Series นะครับ เป็นตัว Highlander X Series ตัวนี้ สวยดุครับตัวนี้ ใครหาอยู่นะครับ ใครหาอยู่ inbox ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้
ราคาอยู่เท่าไหร่คะ
ราคาเท่าไหร่ครับผม
559,000 บาทค่ะ
559,000 บาทนะครับ ประหยัดกว่ารถมือหนึ่ง200,000 บาท เพราะว่าตัวนี้มันปี 16 นะครับ ตัวนี้ปี 2016 นะครับ 1.9
ปี18ค่ะพี่
อ๋อ ปี 18อ๋อบอกผิด
18 เลย รถมา2 ปีเอง
ครับผม เรามาดูคันนี้ครับ คันนี้รู้สึกจะเป็น 2.5 นะครับ ปี 15 2.5 S ตัวนี้ก่อน Minor Change เป็น 1.9 นะครับ ตัวนี้ ใครที่หารถอยู่นะครับ ตอนนี้ บอกเลยว่าโปรโมชั่นของเราเพียบ ใครอยากรู้โปรโมชั่นดีๆนะครับ inbox เข้ามาเลยครับ ทิ้งเบอร์โทรเข้ามาครับ เราจะให้รายละเอียด ครบ จัดที่ไหนไม่ผ่านนะครับมาหาที่เรานะครับผ่านแน่นอน ผมบอกเลยผ่านแน่นอน ขออย่าติดแบ็คลิสต์อย่างเดียวแต่ลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์ยังไงก็อยากได้รถจริงนะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้หรือว่าคอมเมนต์ไว้ในไลฟ์สดของเราเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับเข้าไปให้ข้อมูลหรือว่า
ด้าสอง
ให้คำปรึกษา
โตโยต้าสองดีเซลมีค่ะมีไหมคะพี่อาร์ต
มาด้า 2ดีเซลตอนนี้ยังไม่มีครับผมตอนนี้มีแต่เป็นตัว19ปี2019เป็นตัว เบนซินอย่างเดียวครับตอนนี้ มีทั้งแฮชแบ็กแล้วก็ซีดานนะครับตอนนี้ผมขอคอมเมนต์ในโซนรถกระบะก่อนนะครับเดี๋ยวโซนรถเก๋ง ทิ้งเบอร์ไว้ เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์นะครับแต่
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะคะ
ใช่ เพราะว่าเอาผมบอกเล
ทิ้งเบอร์ได้เลยค่ะ
ยว่าทีมงานของผมนะจะมีนะครับมีเซลอาร์ตนะครับเซลตั๊กนะครับเซล นัทนะครับแล้วก็เซลพลอย นะครับเป็นหัวหน้าของเราหัวหน้าทีมของเราแล้วก็ เซลออยแล้วก็เซลปุ้ยนะครับ5 คน 6 คนเนี้ยจะให้ข้อมูลกับลูกค้าที่ดูในไลฟ์สดเนี่ย ทุกคนนะครับ เพียงแต่คุณ ถามคำถามมาถามรถมาถามรายละเอียดมาว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพวกผมเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับไปเดี๋ยวดูรถกระบะต่อ เอาง่ายว่าตอนเดียวก็มีนะครับตอนเดียว ไป Isuzu D-Max 3.0 นะครับตัวนี้ 4WD นะครับคูณ 4 นะครับตัวนี้ ตอนนี้เราจะเป็นไฮไลท์ของเราก็คือเอารถพวก Isuzu D-Max มาโชว์นะครับตอนนี้ นี่ครับรถ Isuzu ตอนเดียวของเรานะครับคันนี้เป็นปี 2019 นะครับปี 2019 คันนี้นะครับเราเปิดราคาไว้ที่ 529,000 บาท Isuzu D-Max นะครับตอนเดียวใครที่หารถใช้งานอยู่นะครับรถคอกรถวิ่งผักนะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ 3.0 CWD มาเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
คันต่อไป
คันต่อไปนะครับของเราก็จะเป็นนะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9 นะครับ Z นะครับตัวนี้ ปี 2016 นะครับคันนี้ใครที่หารถเกียร์ออโต้อยู่นะครับเราก็มีนะครับกระบะเกียร์ออโต้นะครับตอนนี้ ครับผม
ติดแท็กซี่ออกได้ไหมคะ
ติดแท็กซี่ออกได้ครับมาเลยครับมาเลย
ต่อค่ะ
ติดต่อเลยครับทิ้งเบอร์ไว้เลยนะครับทิ้งเบอร์ไว้เลยผมชอบจริงๆเลยพวกแท็กซี่เนี่ยมาเลยครับมา ชอบเลย เดี๋ยวพูดแบบประยุทธ์เลยครับครับครับ เราเป็นโจ๊กเป็นฮาพอนะครับคือว่าวันนี้ที่เราที่มานำเสนอเนี่ยเป็นโซนรถกระบะนะครับเป็นโซนรถกระบะหมดเลยที่เรามีอยู่ตอนนี้คือว่าลูกค้าผมมองแล้วว่าลูกค้าต้องการที่จะหารถกระบะเอาไปใช้งานกันนะครับตอนนี้ ก็เลยอยากจะมานำเสนอ
รถมือสองสภาพสวยๆเดิน
ใช่
Bigcar เลยนะคะ
แล้วก็มันจะมีรถโตโยต้าวีโก้ราคาเบา 279,000 บาทเอาไปดูกันดีกว่าเผื่อจะมีลูกค้าสนใจรถราคานี้อยู่ ผ่อนสบายๆครับ 6,000 นี่ครับ จะเป็นเจ้าโตโยต้าวีโก้คันนี้นะครับเป็นตัว 2.5 E นะครับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับตัวนี้ สวยๆเลยครับมาพร้อมแม็กเลยนะครับวันนี้เอาไปคือว่าเติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันใช้งานได้เลยตัวนี้279ดูครับนะครับดูสภาพครับรถปี 2007 นะครับจะเป็นสภาพนี้เลยสวยครับราคาก็ไม่แรงใครที่สนใจนะครับ inbox หรือทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะครับตัวนี้ เจ้าก็จะมีนะครับเจ้าโตโยต้าตัวนี้ปี 07 แล้วนะแล้วพาไปดูครับเจ้าโตโยต้าวีโก้นะครับปี 2013 นะครับตัวนี้เป็น4ประตูนะครับตัวนี้ เป็น 1.5 E นะครับ 1.5 E สีดำดุๆเลยนะครับคันนี้
วันนี้ทั้งสวยทั้งดุค่ะ
ใครที่หารถ4ประตูอยู่นะครับเชิญเลยครับคันนี้ตัวนี้เป็นหน้าแชมป์แล้วนะครับ หน้าแชมป์แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ของเราก็จะ เรารับประกันเลยว่ารถเราเป็นรถ ใหม่นะครับไม่ใช่รถปีเก่าๆเลย เราก็ยังกล้ารับประกันตีเรากล้ารับประกันนะครับการันตีเรื่องเครื่องเกียร์นะครับไมล์ทุกอย่างเรารับประกันหมดตัวนี้ของแท้แน่นอนครับไม่มีการกลับไมล์ไม่มีการ เอารถตัดต่อหรือว่ารถน้ำท่วมมาขายลูกค้านะครับ เราพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับ แล้วก็มาเจ้าโตโยต้ารีโว่อันนี้นะครับโตโยต้ารีโว่คันนี้เป็นตัว 2.4 นะครับ E ตัวนี้ปี 2018 นะครับขาย529นะครับคันนี้529ทะเบียนนะครับทะเบียนไม่ต้องกลัวนะครับทะเบียนเป็นกรุงเทพแน่นอนครับนี่รถเป็นรถที่ลูกค้านะครับเอามาขายหน้าโชว์รูมของเรานะครับไม่ต้องกลัวนะครับรถของเราไม่ใช่รถประมูลนะครับบอกเลย รถบ้านแน่นอนรถบ้านแน่นอนครับรถบ้านแน่นอนครับเอาตอนนี้นะครับ จากอีซูเรามาแล้วนะครับเราก็จะมาไฮไลท์เราจบไปแล้วเราก็จะมาดูเป็นแบรนด์หลักอีกนะครับจะเป็นโตโยต้านะครับโตโยต้าก็จะมีสีขาวสีน้ำเงินใครแบบสายซิ่งหน่อย สีได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวกูไปลงแม็กหน่อยเว้ยลงแม็กกูก็ซิ่งได้แล้วต้องนี้ครับเจ้าโตโยต้ารีโว่นี่ครับสีน้ำเงินคันนี้เลย สีน้ำเงินนี้คันนี้เลย ได้ครับคันนี้ รถปีอะไรครับผม ด้วยหน่อยครับ
นึกว่าเอามาเป็นพ็อป
อ่ะ
นึกว่าเอาเป็นพ็อปประกอบฉาก
ไม่ใช่น้องนั่นดี
รถปี17ค่ะ
นี่เอาไปไงครับรถปี17รถปี 2018 ผมบอกเลยครับว่ามาซื้อรถมือสองที่โชว์รูม
199,000
Bigcar นะครับ
ยืนเป็นระเบิดเลยไม่มี
เหมือนคุณได้รถ มือหนึ่งไปใช้งานผมบอกเลย ครับรถทุกคันของเราเนี่ย สวยๆ
ไม่ต้องพูดก็หาแล้ว
<laughs> มา
ด้วยค่ะไป
แล้วนี่มาอีกคันหนึ่งเป็นเจ้านิสสันนาวาร่า NP 300นะครับปี 2019 นะครับคันนี้ปี 2019 วิ่งโคตรน้อยเลย ใครที่หาอยู่อาศัยลุยๆคันนี้ก็แนะนำ
คันนู้นน้อยกว่า
ไหนครับผม
คันนู้นน้อยกว่า
มีอีกเหรอ
คันดำน้อยกว่า
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว วันนี้ที่เรามากันนะครับเราจะพามาดูรถกระบะนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเราอีกคันหนึ่งเป็นเจ้า ไม่ใช่อีกคันหนึ่งเป็นเจ้ามิตซูบิชิไททัน4ประตูเกียร์ออโต้อยู่ไหมครับ
เอาไปล้างอยู่
โอเค เอาไปทำความสะอาดอยู่เนาะคันนี้
ไม่มันมีสองคัน คันไหนคันใหม่เลย
คันที่ผมซื้อมาครับ
ฮะ
คันที่ผมซื้อมา
อ้าวคันที่คุณซื้อมาก็เป็นของคุณดิ อันนี้คันที่เต็นท์ซื้อมา
นั่นแหละผมบอกเลยว่าคันนี้ที่ผม จะคุยเลยครับผมจะคุยให้เลยคันนี้ว่าโคตรดีเลยบอกตรง ใครที่หารถอยู่เอาเข้าเรื่องดีกว่านอกเรื่องละใครที่หารถอยู่นะครับ ทิ้งเบอร์ไว้คอมเมนต์ ใต้โพสต์ไว้นะครับ
อย่าบังหน้ารถเลย
อันนี้ ให้ดู
บาง
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เราบอกนะครับโชว์รูม Bigcar นะครับ มีรถทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยนะตอนนี้นะครับรถยุโรปก็มีนะครับรถญี่ปุ่น มีหมดนะครับตอนนี้ มาเลยครับเข้ามาดูกันนะครับ หรือว่าไม่สะดวกดูนะครับทำตามขั้นตอนของพวกผมโอนจองภายในไลฟ์สดหรือว่า หลังจากไลฟ์สดนี้เราไปคุยกันแล้วทักกันมาสอบถามหลังไมค์กันว่าอยากดูรถรุ่นนี้อยากซื้อรถรุ่นนี้ โอนจองครับ พวกผมพารถกับไฟแนนซ์ไปหาลูกค้าถึงที่ถึงบ้านเลยนะครับพวกผมไม่ต้องรอลูกค้า walk เข้ามาแล้วพวกผมบริการลูกค้าถึงบ้านเลยง่ายดี รู้เรื่องอะไรครับเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ปุ๊บเช็คเครดิตรู้เลยครับคุณจะได้รถหรือไม่ได้รถก็ตรงนั้นนะครับ ผมบอกเลยคุณได้รถติดแท็กซิ่งมาครับผมช่วยได้แต่แบ็คลิส เหนื่อยหน่อยครับช่วยได้แต่เหนื่อย คุณให้ความร่วมมือผมอะผมช่วยนะช่วย อ่ะ แล้วก็ตอนนี้เราดูรถกระบะไปแล้วเดี๋ยวเราพาเดินดู รถ SUV หรือว่ารถครอบครัว7ที่นั่งนะครับตัวนี้ ไฮไลท์ของเราเลยนะครับ ก็จะเป็นเจ้า
ป้ายแดงเลยดีกว่า
ป้ายแดงเลยดีกว่าเจ้า Toyota Fortuner นะครับ 2.4G นะครับ ปี 2010 เอ้ย 2020 ครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงนะครับวิ่ง 2,339 กิโลประมาณนี้ คันนี้เลยแนะนำเลยครับเป็นรถป้ายแดงเลยครับจะๆเลย ผมบอกเลยว่าโชว์รูมของเรานะครับไม่ได้ขายรถมือสองเดียวขายรถป้ายแดงก็ขายนะครับ คันนี้นะครับ เราขายอยู่ที่1,390,000 1,309,000 บาทนะครับตัวนี้1,309,000 บาทเป็นตัว 2.4G ตัวเปิดตัวของเจ้า Fortuner ปี 2020 เลยตัวนี้ดูภายในครับ ออปชั่นครบนะครับ ออปชั่นครบ ออปชั่นครบเลย พวงมาลัย multifunction นะครับ paddle shift จอ touch screen 10 นิ้วนะครับ เกียร์ออโต้ push start แอร์ออโต้นะครับแอร์แบ็ก9จุดนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ จะเสียอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า ตรงนี้ แต่ก็ ไม่ใช่ว่า เขาจะไม่ดีเลยเขาดีเลย เพียงแต่ว่าติดแค่ตรงนี้เดียวแต่ไม่ต้องกลัวครับเราสามารถติดเพิ่มได้ฝาท้ายไฟฟ้าตรงนี้ เขามีปุ่มมา ไว้สำรองไว้ให้ลูกค้าเอาไปติดเองได้ ออปชั่นเหมือนกันหมดเลยครับตัวนี้เหมือนกันหมดตัวนี้ก็จะเป็น 2.4G แล้วก็จะไปเป็นตัว อะไร Legend เป็นเจ้า Fortuner Legend เป็นรุ่นหนึ่ง อย่างว่ารถมือหนึ่งมันแยกรุ่นย่อยเยอะแยะไปหมดแต่เพียงว่าที่เรามานำเสนอคันนี้เป็นไฮไลท์ของเราอีกคันหนึ่งก็เป็นเจ้า Fortuner คันนี้ป้ายแดง นะครับปี 2020 เลย ปี 2020 เลย เบาๆนะครับฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยรถปีใหม่ ไม่ต้องกลัว ติดแบบไหนติดอะไร อย่าบอกว่าติดเงินนะครับ
ติดก็ช่วยไม่ได้
ติดเงินช่วยไม่ได้ คุณติดเรื่องเอกสารอะไรเนี่ยคุณเข้ามาคุยกันเดี๋ยวผมมีทางออกให้นะครับ อาชีพมีไม่มีขอให้มีเงินเดินบัญชีเดี๋ยวผมจัดการให้ ขอให้มีเงินดาวน์ด้วยพวกนี้ ผมบอกเลยว่าตอนนี้อาชีพรับเงินสดนะครับไม่มีเครดิตอ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะ ยากแต่ก็ไม่สุดความสามารถของพวกผมดันอยู่แล้วดันให้ผ่านอยู่แล้วนะครับขอแค่คุณลูกค้าให้ความร่วมมือกับพวกผมเท่านั้นเองได้รถแน่นอนนะ ผมบอกเลยลูกค้ามีเครดิต เอกสารดีเขาคงไม่ต้องมาออกมือหนึ่งมือสองหรอกไม่เบาๆ <laughs> เขามีทางเลือกพวกนี้เขามีตัวทางเลือกเยอะพวกเครดิตดีรายละเอียดดีๆเนี่ยเขามีทางเลือกเยอะ แต่บางคน ก็มองว่าเอ้ยซื้อรถมือหนึ่งมือสอง มือสองมันถูกกว่า มือสองถูกกว่ามือสองถูกกว่าดีกว่าเยอะ ผมการันตีเลยว่ามือสองเราอะดีกว่า ไอ้จะดูพี่ลำเหรอ <laughs> บอกเลยครับรถของเราที่โชว์รูม Bigcar นะครับเป็นรถปีใหม่ๆทั้งนั้น สภาพป้ายแดง นะครับเอาง่ายว่า รถที่เอาเข้ามาเนี่ยเป็นรถปี 2010 ขึ้น 15 16 17 18 มีถึง 2020 นะครับลูกค้าเข้ามาหาพวกเราได้เลยนะครับตอนนี้ไปเราไปดูอีก ใครสนใจนะครับสนใจรถรุ่นไหนนะครับสนใจคันไหนทิ้งเบอร์โทรไว้เลยคอมเมนต์ไว้ใต้ภาพเลยครับใต้ไฮไลท์ของเราเลย หรือว่าทางให้ดีครับอยากดูรถตัวจริงๆนะครับโอนครับโอนจองเข้ามาเลยเนาะ
เราขับไปให้
ใช่โอนจองมาเลยโอนจองมาเลยครับ
บ้านถึงหน้าบ้านท่านเลย
ของพวกเรานะครับเราบอกเลยว่าที่อื่นอาจจะบอกว่าจัดไม่ผ่านแล้ว ไม่คืนเงินจองนะครับของเรานี้จัดไม่ผ่านเราคืนเงินจองเต็มนะครับ เต็มจำนวนเลยนะครับตัวนี้
ลูกค้าจองเท่าไหร่คืนเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับผมตรงนี้ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้น แต่ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้ว ไม่รับรถอันนี้ผมบอกเลยไม่คืนนะครับเพราะมันเสีย
เวลาสองไฟแดง
เวลาแล้วก็เสีย ผลประโยชน์กับเซลล์ท่านอื่นอีกนะครับ
ใช่
เซลล์ท่านอื่นก็จะมารอเราแทนที่เขาจะขายได้แต่เราขายได้แล้วเราจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วลูกค้าไม่รับรถเงี้ยเราไม่คืนเงินจองมันทำให้เสียโอกาสปิดการขายของเซลล์ท่านอื่นนะครับผมบอกเลย ครับผมไปเดี๋ยวมาดูเจ้าคันนี้ค่ะเจ้าหมู่7ครับ หมู่7คันนี้ เป็นอีซูซุหมู่7นะครับ 3.0 ตัวนี้
หมู่เจ็ดเลยนะ
หมู่7นะครับตัว 3.0 เลยคันนี้ ป่ะเดี๋ยวให้เซลล์ตักแพนดูรอบรถกัน
อันนี้สภาพสวยมากนะคะมีคนขี่ไปเยอะเลย
ครับผม ภายในนะครับเป็นสีครีมนะครับตัวนี้ สีเบจนะครับ มากับลายไม้นะครับชุดแต่งลายไม้ ปี 2011 นะครับคันนี้เจ้าหมู่7คันนี้นะครับ หมู่7คันนี้ราคาขายเราขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับคันนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว ไม่โฟนะครับเป็นขับ2ธรรมดาตัวนี้ขับ2ยังไงล่ะครับ รถปี 2011 สภาพนี้ถือว่าสวยแล้วครับ ลูกค้านะครับ ถ้าไม่อยากจะจัดไฟแนนซ์เราจะซื้อสดนะซื้อสดได้นะครับเราไม่มีแวตนะครับเราบอกเลยเราไม่มีแวตไม่มีแวต เราขายเต็มจำนวนราคานี้นะครับขายเต็มราคานี้เลยเราไม่มีบวกแวตลูกค้าอยู่แล้ว ใครที่สนใจรถนะครับเข้ามาดูรถที่โชว์รูมกันดีกว่านะครับดูกันไลฟ์สดแบบนี้มันไม่ได้เห็นตัวจริงใช่
ได้ มาทดลองขับจน
ใช่มา test drive
ตัดสินใจ
มา test drive กันดีกว่า ตรงนี้ ไป คันนี้ยางแบน
ดูรถเข้าใหม่ดีกว่า
อ่ะไหน เดี๋ยวเราพาไปดูไฮไลท์ไม่ดูไฮไลท์ดูรถเข้าใหม่ดีกว่า มี FD กับ FB ครับผม FD ไฟแปดเหลี่ยมแล้วก็ FB นะครับนี้ เป็นรถเดิมๆมาแล้วรถสภาพนี้เลยครับเข้ามาตอนนี้ยังไม่มีการเก็บงานนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาดูรถจะซื้อในสภาพนี้ก็ได้หรือว่าจะให้เราเก็บงานก็ได้นะครับ ตรงนี้ เก็บงานก็ไม่เก็บงานราคาเดียวกันครับ ลูกค้าเลือกเอา <laughs> ส่วนมากลูกค้าบอกเก็บงานดีกว่านะขอเวลาสัก7 วันเก็บงานให้ผมหน่อยผมก็ขายให้ขายสดไปเลยไม่ต้องเก็บแวตตรงนี้ ไม่เก็บแวตหรอก แต่ผมบอกเลยนะครับว่าซื้อรถที่โชว์รูมของเรานะครับ เราอยากขายแต่เราไม่มีส่วนลดให้นะครับเพราะว่าไอ้ส่วนลดเราเนี่ย เอาไปแลกกับแวต นะครับ เพราะเราไม่ได้เก็บแวตดีกว่า อย่างนี้ ไปเดี๋ยวเราก็ตรงนี้ก็ ไปดูนั่นอีกคันหนึ่ง ก็ดีวันนี้สนุกดี ไม่ได้คุยมานานแล้ว ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับอาจจะลืมพวกเราไปแล้วเนาะ
ลืมไปแล้วหายหน้าหายตาไปนาน
ลืมพวกเราไปพวกเราหายกันไปเยอะหายไปนานเลย
ค่ะ
หายไปนานเลยเนี่ย กลับมา จะ coming soon เร็วๆเนี้ย
ก็เดี๋ยวก็จะเจอหน้ากันบ่อยๆนะคะกับทีม A ของเรา
ใช่ครับ จะเจอพวกผมบ่อยๆแต่อย่างหัวหน้าพลอยเจอทุกวันมาเลยวันนั้น ไม่ได้ดูไลฟ์สดพวกเราก็ไปดูใน YouTube ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หัวหน้าพลอยของเราวันนั้นเขา มีโปรแกรมของเขาทุกวัน
ใช่ใช่ Civic FC ค่ะสีแดงสีสวยค่ะภาพคลิปเลย
อ่ะ เดี๋ยวนะ
กุญแจเอ่ย
เดี๋ยวให้เจ้านัทคุยหน่อยเดี๋ยวพี่ตะโกนให้
จะมีตะโกนด้วย กุญแจ
คุยได้เดี๋ยวเรา
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ได้ อันนี้ก็เป็นเจ้า Honda Civic นะครับ 1.8 นะครับ E 1.8 E นะครับคันนี้
ปีใหม่ๆค่ะสภาพใหม่ๆ
รู้สึกว่าจะเข้ามาใหม่เลยคันนี้
ใช่ สีสวยค่ะใครชอบสีแดง
ไฟแดง ยังไฟแดงอยู่ด้วยโอ้โห
คันนี้รถปี18สภาพป้ายแดง
ใช่
เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้
ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อทัก inbox มาได้เลยนะคะหรือทิ้งเบอร์ ไว้ให้ก็ได้ค่ะ
มา เป็นไงล่ะ นัทก็พูดได้
ไม่ได้เป็นใบค่ะพี่พูดได้ค่ะแต่ลูกค้าจะฟังรู้เรื่องไหมก็อยู่
ก็ไม่เป็นไรก็
อีกทีนึง
ค่อยๆประกบกันไปเท่านั้นเอง
ค่ะแล้วก็ Civic สีดำนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกัน
ครับผม 1.5 ครับผมวันนี้เป็นตัว
1.5 RS ค่ะ
RS Turbo นะครับวันนี้
ใช่ ดูภายในกันหน่อยไหมคะเทียบสีดำกับสีแดงค่ะว่าลูกค้าชอบคันไหนนะคะดูได้เลย สภาพมือสองนะคะ
โอ้
มือสองสภาพมือหนึ่ง
สองคันนี้เป็น RS ทั้งคู่เลยนะครับ สีแดงนะครับเป็น RS ทั้งคู่นะครับดำแดง
ค่ะ
RS ทั้งคู่
ใช่
แดงไม่ใช่ RS
มาเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าสีดำมาเหรอ
ใช่
ใช่เปลี่ยนอย่างเดียว
ว้า
มันเป็น 1.8E
คุณหลอกดาวอีกแล้ว
มือหลักแล้ว แต่ติด RS ทั้งคู่เลยค่ะ
ครับผม
ไอตัวเนี้ยแท้
สีดำนี่ 1.5 นะครับแล้วเป็นสีแดง 1.8 นะครับลองดูแต่เขาก็ดูกันง่ายๆพวกนี้ผมที่ผมเคยขายฝาอยู่ อ๋อครับผมถ้าเป็นตัว RS นะครับมันจะมีกล้องตรงกระจกนะครับมีกล้องด้วยตรงนี้
ใช่ จะ
ถ้าเป็นตัว
มีกล้องตรงกระจกซ้ายค่ะ
1.8 เซนเจิ้นไอ RS เซนเจิ้นตัวนี้ไม่มี
อ่า ไอเซนเจน
ครับผมนี่ครับดูง่ายๆแตกต่างนี่
ค่ะมีกล้องค่ะ มีกล้องกับไม่มีกล้องนะคะ
นี่จะเป็น RS แท้ครับ RS แท้จะมีกล้องตรงนี้
ใช่ค่ะ
ดูสังเกตกันง่ายๆรูปทรงเขาอะครับรูปทรงเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับเพียงแต่จะแตกต่างกันแค่เครื่องแล้วก็อุปกรณ์ภายนอกนิดหน่อยเอง กระจังหน้าก็เป็นตัวเนี้ยมันเป็น 1.8 เขาเรียก FC นะครับเขาจะเป็นหน้ากระจังหน้าเขาจะเป็นโครเมียม แต่คันนี้เจ้าของเดิม
ไม่ ได้มีประโยชน์เลย
เปลี่ยนเป็นกระจัง RS มาเป็นกระจังดำมานะครับตัวนี้ เพราะว่ารูปทรงเหมือนกัน ขับผ่านๆไปคนก็นึกเอ้ยไอ้นี่ขับ RS นี่หว่าที่ไหนได้ไม่ใช่ที่ไหนได้เป็น 1.8 ตัวนี้ ถ้า 1.5 ต้องเป็นคันนี้ครับผม
ขอบคุณ 11 คนดูค่ะ ที่ยังอยู่กับเรา
ไม่เป็นไรขอบคุณมากเลย บางทีว่าบางคนลูกค้าของเราบางคนอาจจะลืมพวกเราไปแล้วด้วย
ใช่ใช่
เพราะพวกเรา คิดว่าเราออกไปแล้วด้วยมั้ง
อ๋อไม่ออกค่ะยังอยู่ค่ะยังอยู่ยังอยู่
พวกเรายังอยู่
ยังอยู่ให้เห็นหน้าอีกนานค่ะ
ยังอยู่ครบยังอยู่ครบครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ
โอเค วันนี้พอแค่นี้กันก่อนนะคะพี่
วันนี้เราดูกันคร่าวๆหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับวันนี้
ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวคิวของเราจะวันไหนอีกไม่รู้
อ่า
เอางี้ดีกว่า เพราะว่าตัวนี้พวกเราก็งานก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วงานอาจจะว่าถ้าเกิดทันก็จะมาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชม
ให้ใช่ให้ลูกค้าดู
ดูกัน ถ้าเกิดไม่ทันเราก็อาจจะพบไปอีกวันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ยังไงก็ยังต้องเจอพวกเรายังอยู่เรื่อยๆ พวกเราก็อยากจะมาขายรถมาโปรโมทรถเอาข้อเสนอดีๆมาให้ลูกค้ามาเล่าสู่กันฟังให้ลูกค้า
โปรโมชั่นดีๆมีทักในข้อความได้เลยนะคะ
ใช่ครับผมอยากรู้ว่าตอนนี้พวกเรามีโปรโมชั่นอะไร
ทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยค่ะ ใช่
ทักสอบถามเข้ามานะครับ
ถ้าอยากรู้รอบหน้าต้องติดตามไลฟ์สดของเรานะคะ
รอบหน้าฝากติดตามพวกเราด้วยวันนี้พวกเรา3คนแล้วก็ทีมงานของเราทีม
ใช่ใช่
A
ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ